มาจนถึงวันศุกร์นะครับผมยังอยู่กับวง Isn't อยู่เป็นปกตินะฮะแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องความสนุกสนานกันบ้างว่าในวันว่างวันที่ไม่ได้นักดนตรีเนี่ยเวลาเขาไม่ได้เล่นดนตรีเนี่ยเขามีอะไรทำกันบ้าง วันว่างๆสนุกสนานทำอะไรได้สนุกสนานไหมครับพี่
ไปเที่ยวฮะหรือไม่งั้นก็ไม่ฟังเพลงเลย
อยู่เงียบ
ผมนี่จะอยู่เงียบที่สุด
มันบ้าแล้ว
ๆอยู่แบบเงียบๆเลยสงบเลยใช่ไหม
สมมติว่าไป ทานอาหาร
ฮะ
คือร้านไหนจะต้องไม่มีดนตรี
มันมีด้วยเหรอฮะร้านแบบนั้น
ต้องเงียบ มันเบื่อฮะมันเบื่อมันไม่อยากฟังละแต่ว่า ถ้าไม่ได้ไปพักก็อยู่ธรรมดาก็จะไปเล่นอีกหลายวงฮะ ใครมาชวนก็ไปเล่นหมด
วันหยุดวันว่างก็ไปก็หาลำไพ่พิเศษต่อ
เล่นฮะ เล่นตลอดครับ
ครับผม
หยุดไม่ได้
หยุดไม่ได้
หยุดไม่ได้ อ่ะตื่ม
ทำไมล่ะ
อ่ะต่อเลยไปเที่ยวไหนบ้าง
<laughs> เร่งมากครับผม
ไม่รู้นั่งอยู่เฉยๆอยู่ดีเอาเรียกตกใจนะ
<laughs> ตกใจ
ผมเวลาว่างของผมเหรอ ตอนนี้ผมติดเกมออนไลน์
เกมอะไรครับพี่เผื่อผมจะเข้าไปแจม
<laughs> ผมชอบเล่นพวก หมากรุกอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีแทงพูป่ะ
แต่ไม่ใช่เป็นเกมยิงเกมทำลายล้างไม่ได้เล่นนะครับ
ใน Facebook เหรอฮะ
มีไม่เกมเล่นกับ
อ๋อเกม
ทั้งโลกทั่วโลก ก็มี Scrabble บ้างหมากรุกหมากฮอสอะไรอย่างเงี้ยครับชอบ
ฮะ บิงโกมีไหมฮะ
บิงโก
พูดเล่นมันเป็นเกมที่ง่วงมากบิงโก
ก็ส่วนใหญ่จะเล่นพวกนี้ถือว่าได้ฝึกทักษะเราด้วย
เออ ครับสมอง
ก็สนุกดีแล้วก็บางทีก็นัดกับแจ๊ดว่าแจ๊ดว่างไหมไปดื่มน้ำส้มกันไหมวันนี้อะไรเงี้ยครับ
น้ำส้ม เออ
โอเคก็นัดหาร้านแบบแปลกๆแจ๊ดผมนั่งดื่มน้ำส้มอยู่ที่นี่นะแจ๊ดออกมาไหมบางทีเราก็ดื่มน้ำส้มกันถึงตี 4อะไรอย่างงี้ก็มีนี่ก็เป็น relax
โอ้ไม่น่าผิวพรรณดีสุขภาพดีมากดื่มน้ำส้มเยอะขนาดนั้น
อ่าฮะใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ก็เป็นวิธี relax ของกันแล้วบ้านอยู่ใกล้ๆกันด้วยก็ แจ๊ดวันนี้เปลี่ยนจากน้ำส้มเป็นน้ำแดงนะ
น้ำตาไหล
<laughs> น้ำตาไหลทำไมร้องไห้เลย
น้ำส้มน้ำแดงโอเคแล้วน้ำแดงก็วันนั้นก็เป็นแต่งตัวเป็นกุมารทองไปนั่งดื่มน้ำแดง
อ่า ฮะ ก็ส่วนใหญ่ถ้าวันหยุดนี่ว่างจากดนตรีก็เหมือนพี่พจน์นะครับคือว่าต้องไปที่ที่แบบไม่มีเสียงไม่มีเสียงเพลง
ครับ ให้มันว่างจริงๆนะฮะเพราะว่าเรานักดนตรีพอได้ยินเสียงดนตรีมันคิดตามใช่ไหมฮะ
มันจะใช่มันจะ relax มาก มันไม่ได้คิดตามบางทีมันเบื่อครับ
อ๋อเบื่อเลยใช่ไหมฮะ
ใช่บางทีแบบ เจออย่างนี้อีกแล้วเจอแบบนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วส่วนใหญ่พอเราเลิกเล่นดนตรีเนี่ยมุดลงจากเวทีปั๊บไม่คุยเรื่องดนตรีกันเลย ไม่มีการคุยเลยครับ
นั่นคือความเห็นของคนที่อยู่กับดนตรีมานานมากนะฮะถึงเวลาพักคือต้องเงียบจริงๆ
เออพัก จริงๆแจ๊ด
พี่อ้นล่ะครับพี่อ้น
เดี๋ยววันนี้เราไปดื่มน้ำส้มกันอีกนะครับ
ชวนดื่มน้ำส้มกันอีกพี่อ้นล่ะครับพี่
ผมก็ชอบดื่มเหมือนกันน้ำส้มเนี่ย
แล้วอยู่เงียบๆเหมือนกันป่ะฮะ
ผมจะถ้าเกิดผมนี่จะอยู่ในครอบครัวใหญ่ผมจะชอบถ้า
ครับ
ว่างจริงๆเนี่ยแล้วก็มีทุกคนอยู่มีพี่น้องมีครอบครัวอยู่ผมจะชอบทำอาหาร
เราทำอาหาร
ครับผม ผมเป็นคนคนนู้นไปซื้ออาหารมาคนนู้นหานี่นี่คนนี้หานั่นแล้วก็ช่วยกันปรุงช่วยกันชิมช่วยกันทำไป
ครับ
กินไปแล้วก็ดื่มน้ำส้มกันไปอะไรต่างๆนานา
เมื่อกี้บังเอิญว่ามีช่วงพักช่วงหนึ่งที่
อ่าฮะ
ไปดื่มน้ำปัสสาวะนะฮะก็ไปเจอพี่อ้นหน้าห้องน้ำพอดีแล้วก็คุยไปคุยมาถึงเรื่องคอนเซปต์งานแล้วมันมีบังเอิญมีอยู่อันนึงที่บอกว่าพี่กำลังจะปั้นเด็กๆน้องๆเด็กๆลูกๆหลานๆขึ้นมาเป็นวงใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ใช่
เป็นยังไงฮะอันนั้นก็ใช้เวลาว่างเหมือนกันหรือเปล่าฮะ
อันนี้ไม่เรียกว่าเวลาว่างครับอันนี้คือเป็นการทำงานเลย
คือตั้งงานขึ้นมาเลยใช่ไหมฮะ
ปั้นนี่หมายถึงซื้อดินน้ำมันมาอะไรเงี้ยเหรอ
ครับ อ่า ไม่รู้อ่ะ
อ๋อ
<laughs> แต่แล้วตรงนี้ไปถึงไหนแล้วฮะกับน้องๆอายุกันเท่าไหร่กันฮะตอนนั้น
อ่า อายุ20 ต้นๆอายุ20 ต้นๆเป็นกลุ่มเล่นดนตรีที่เขาเล่นกันได้ดีพอสมควรแล้วก็ทางบ้านเขาสนับสนุน
นะฮะ เล่นดนตรีกันมา ฝึก นะฮะ ครับ
นะทีนี้เขาต้องการคนสักคนหนึ่งเข้าไปช่วยดูแล
นะฮะ
เพิ่มเติมในเรื่องของการเรียนการสอนด้วยแล้วก็ไปถึงการทำเพลงออกมา
ครับ ฮะ
ด้วยโดยที่มันเป็นงานครับคือเพราะรับตังค์ครับ
อ๋อครับอันนี้ไม่ใช่วันว่างละอันนี้คนละประเด็นแต่บังเอิญว่าน่าสนใจนะเพราะว่าเราก็จะได้มีอะไรที่แตกหน่อไปจาก
อันนี้ไม่ใช่วันว่างครับ
Isn't ตามออกไปก็ถือเป็นข่าวดี
เดี๋ยวเลย
เล็กๆที่กำลังจะเริ่มต้น
คุณผู้ชมเลยดูว่าเอ๊ะ
ครับผม
วันว่างนี่ก็ดื่มน้ำส้มกันแต่จริงๆแล้วทุกคนมีงานของตัวเองครับ
ครับ นะฮะ
ทำอัดเสียงบ้าง
ครับผม
produce ให้คนนู้นคนนี้บ้างอะไร
อ๋อก็ทุกคนก็มีงานของตัวเองอยู่แล้ว
ใช่แต่ว่าถ้าว่างกันจริงๆก็แจ๊ดน้ำส้มนะ นั่นเอง
พี่จิ๋วแล้วครับพี่จิ๋ว
ครับผมก็ไม่ค่อยว่างนะครับก็ช่วยภรรยาทำงานกันนะครับ
มีภรรยาแล้วเหรอครับ
ครับ
ก็
<laughs> ลูก20กว่า อะไรนะครับพี่
ส่วนมากก็อยากจะขับรถครับเป็นโชเฟอร์ให้หน่อย
นะฮะ
ครับก็แทบทั้ง
ก็พาไปนู่น
ขับรถให้
วันอยู่แล้ว
ไปนี่
ภรรยาน้อยหรือหลวงครับ
หลวงครับมีคนเดียวครับ
มีภรรยาน้อยฮะมีแค่คนเดียว
อ๋อ
ไม่ได้มีมาก
มีน้อยมากมีน้อยมากครับ
นะฮะ
อ้าวเหรอ
ฮะ
มีแฟนซะแล้ว
มีแฟนซะแล้ว
ก็คือพักผ่อนอยู่กับครอบครัวนั่นเอง
ครับ
ครับผมแล้วพี่แจ๊สล่ะฮะ
ดื่มน้ำส้มครับ
ดื่มน้ำส้ม <laughs> เอาจริงๆเหรอพี่เอาจริง
ไม่ผมว่างถ้าผมว่างจริงๆครับผมจะทำสองอย่าง
ๆ ครับ
อย่างหนึ่งคือแบบ ผมชอบไปแบบอย่างสวนอะไรเงี้ยไปขี่จักรยานเงียบๆมันก็สบายสบายดี
ฮะ
คืออยากให้อยู่อย่างนั้นแบบที่ไม่
สวนรถไฟป่ะฮะ
ประมาณอย่างนั้นนะมันใกล้บ้านดีเพราะผมอยู่แถวรัชดาไง
ครับ
ไปขี่20 บาท ก็ขี่ไปเรื่อยเพลินๆแล้วก็นั่งเล่นสักประมาณชั่วโมงแล้วก็กลับบ้าน อันนี้ก็อย่างหนึงไอ้วันว่างนานๆนี่ก็จะไปหาแม่
ที่ไหนฮะ
บางกระบือครับ
บางกระบืออ๋อไม่
ก็ไป
ชวนแม่ดื่มน้ำส้ม
ทำกับข้าว
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อ
อะไรนะพี่
ไปกินให้ดูเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
ไปทำกับข้าวเลย
ฮะ
คือแม่เราก็อายุเยอะแล้วไงบางทีพี่น้องก็จะไม่ค่อยได้อยู่รวมกันเราไปถึงอ่ะวันนี้ทำอะไรกินแกงป่าผมชอบทำแกงป่า
ฮะ ฮะ
ถามว่าถามจนทำคล่องแล้วถามว่าช่วยกันอะไรเราก็ตำน้ำพริกแม่ก็ต้องไปถึงก็นั่งกินกัน สบายหมดไปอีกวันก็โอเค happy ดี
นะฮะ
แค่นั้นแล้วก็หมดไปวันหนึ่งเลยอะเต็ม
ครับ
แล้วเวลาดื่มน้ำส้มตอนไหนครับ
หลังจะไปหาแม่ครับเอ้ยไม่ใช่
อ๋อโอเค
<laughs> ก็ชวนญาติพี่น้องดื่มน้ำส้มและน้ำแดงกันไป
ใช่ครับ
หลังจากนี้เนี่ยพี่ๆวง Isn't เนี่ยมีโครงการในอนาคตร่วมกันไหมฮะว่าจะมีผลงานอะไรในด้านไหนอะไรออกมาอีกบ้าง
ตอนนี้ที่วางแผนไว้ประมาณเดือนกุมภาอาจจะมี ถ้าเป็นไปได้ประมาณเดือนกุมภานะครับ อาจจะเป็นคอนเสิร์ตของพวกเรา
กุมภา คอนเสิร์ต ครับ
ซึ่งมีศิลปินรับเชิญอะไรนั่นแล้วก็หลังจากนั้นอาจจะมีอัลบั้มชุดใหม่
นะฮะ
ซึ่ง
ครับ
อาจจะมีคุณสุเมธ มาเป็น
มาผิวปาก
ผิวปาก
<laughs> ผมไม่ร้องนะผมไม่แย่งพวกพี่ร้องแน่นอนผมขอผิวปากอย่างเดียวก็พอแล้วครับพี่เพราะผมอยากฟังเสียงพวกพี่มากกว่า
โอเคเราอาจจะมีผลการได้ร่วมกัน
ได้ครับพี่
อ่าฮะ
มีเป็นลักษณะวางคอนเซปต์อะไรไว้อย่างฮะว่าอัลบั้มชุดใหม่จะเป็น
ยังครับก็คิดไปเรื่อยๆอ่าฮะ
ครับผม แล้วก็คือจะเป็นอะไรที่ต่อเนื่องจากคอนเสิร์ตหรือเปล่าฮะ
เอ๊ะเมธตีกลองได้ใช่ไหมครับ
กองทอมแบบมวยวัดพอไหวฮะแต่ว่ากองอย่างนี้ไม่ได้ครับพี่
อ๋อ เพราะว่าเห็นพี่พศเขาจะไปเป็นร้องนำแล้วครับ
อ๋อละฮะ <laughs> เจ้าโตนี่เจ้าโตภาคสอง เจ้าใหญ่เจ้าใหญ่
ก็เรามีโครงการว่าจะมีคอนเสิร์ตหรือว่าทำอัลบั้มอีกสักชุดหนึ่ง
ครับในปีหน้า
ครับ
แถวกุมภาเป็นต้นไป
ใช่
ก็ยังไงถ้าเกิดมีข่าวอะไรอย่างนี้ออกมาอย่าลืมคิดถึงจังนะครับเพราะคิดถึงจังมีหลายๆคนที่คิดถึง Isn't มากและอยากจะติดตามเยอะแยะมาก
คิดถึงจังนี่ก็เป็นภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับคิดถึงจังคิดถึงจัง
คิดถึงจัง โอเค
คิดถึงจังให้
อ่าฮะ
ให้ทุกคนไปดูคอนเสิร์ต
อ่าฮะ โอเค
วง Isn't ให้ติดตามกันนะฮะในเดือนกุมภาพันธ์
ถ้าข้างหน้าออกมานี่ขอเปลี่ยนพิธีกรนะครับ
<laughs> ไม่พบผมจะต้องไปผิวปากให้วงพี่ไงไปยืนผิวปากจุ้ยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งก็
อ๋อใช่
ไหนๆก็มาตรงนี้แล้วเรามาใช้บรรยากาศนี้แล้วก็เดี๋ยวให้พี่ๆพูดหน่อยแล้วกันว่าเวลาคิดถึงจังคิดถึงจังคิดถึง Isn't จังเนี่ยจะมาดูตามดูพวกพี่ๆได้ที่ไหนครับ
ก็ตอนนี้ทุกวันพุธเราเล่นในบรรยากาศแบบนี้ครับที่
ครับ
The Cavern Club Bangkok อยู่ The Walk
นะฮะ
เกษตรนวมินทร์
เลียบทางด่วนครับผม
ทุกวันพุธ ตั้งแต่ 2 ทุ่มไปเรื่อยๆครับจนดื่มน้ำส้มเสร็จ
ใครมีน้ำส้มมา
<laughs> ก็ทุกวันพุธนะครับที่นี่มี ทุกวันก็เปลี่ยนวงไปเรื่อย
ครับ ที่นี่มีอะไรแนะนำบ้างฮะมีน้ำส้ม
ก็มีวันพุธเนี่ยครับดนตรีดีที่สุด
โอเค <laughs> ถ้าคิดถึงกันก็มาหากันได้ที่นี่นะฮะก็รบกวนสถานที่และเวลามา ถ่ายรายการถึง5เทป5วันด้วยกันนะครับก็ขอบพระคุณสถานที่ด้วยนะครับสำหรับ Couple ใช่ไหมฮะ
The Cavern Club Bangkok ครับ
Cavern Club Bangkok ครับผม วันนี้ก็คงต้องล่ำลาพี่ๆนะฮะอยู่ไหนอ๋อ ไม่รู้พี่ๆจะแบ่งกันทานไหวไหมนะฮะเพราะว่ามันเยอะมากครับพี่แล้วมันอันนี้อร่อยจริงผมลองทานแล้วฮะ
อะไรล่ะครับอะไรครับ
ก็คือเป็นของที่ระลึกจากทางรายการนะครับผมก็คือโรซ่าพร้อมนะฮะมีหลายรสชาตินะฮะก็
5 วันผมได้แค่นี้ครับ
<laughs> เดี๋ยวได้กันทุกคนนะเดี๋ยวได้กันทุกคนครับผม
อ๋อโอเค อ๋อโอเค
โรซ่าพร้อมนะครับผม
โอ้โห
ก็ 2-3 นาทีในไมโครเวฟหรือจะอุ่นกับน้ำร้อนก็ได้นะครับผมงั้นเราลาเลยด้วยกันง่ายๆนะครับผมลาพี่ๆครับ Isn't ครับสวัสดีครับสวัสดีครับทางบ้านคร
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ับ